กี่โมงแล้ว
บ่าย 2:37
ไปตีผึ้งกันต่อ
พึ่งกันต่อ
ไปตีผึ้งกัน
เย้
วันนี้จะมาตีผึ้งกับน้องแก้มบุ๋มนะครับนู่น ผึ้งมิ้มครับแถวนี้เขาเรียกว่าผึ้งมิ้มถ้าผึ้งใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกว่าผึ้งใหญ่ผึ้งหลวง
พึ่งใหญ่
แต่พึ่งใหญ่ๆเขาก็พึ่ง
ผึ้ง
โอ้ไม่หมดแล้วเร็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 ว ไม่หมดแล้ว
ไม่มือด้วย ไม่
ไม่แล้ว
เราจะขึ้นไปไหนวะเนี่ย ว่าผึ้งมันเมา หน่อยเดียวก็แสบตาแหละ มีควันไหมเนี่ย กลัวต้นมันเขย่า
อย่างนี้นะ ไปยังไม่ได้
เริ่มมันจะเห็นใครมันได้กลิ่นควันมันขยับแล้ว แค่หน่อยเดียวเองควันหน่อยเดียวขยับแล้ว
ไม่ใส่หมดเลย
รู้สึกไหน
ไม่มี
ตอนเลยอ้อ
ไม่ใส่
เอาขึ้นไป
โคตรเฟี้ยวอ่ะเด็กไอดอลเลย
โอ้คัน
โคตรไอดอลอ่ะ บู
อะไร
จากกันไหม
คันกับอันนี้อันไหนดีกว่า
มา ขอ โอเคอ่ะจุดใหม่มา
ถูเลยยาว
ขอไม้มั้งดิ ไม้เสียบมั้งดิ ดูเนี่ยไปกัน ไม้ไหน
ก็เนี่ย
คันแล้วอ่ะ
ตาไป ก็วิ่งไปเอาน้ำเปล่าที่นู่นมาสิ
เอาน้ำเปล่าไปล้างดิ
มา
เออ
ขอ
มันก็ถูกเกินไป
คือคันนะโอ๊ต
ก็เขียวใช้ตำลึงก็ได้
ประมาณชั่วโมง
มันช่วย
ตำลึง
ไม่ให้คัน
ขาดประมาณชั่วโมงนึง
รู้ได้ไง
ช่างบอกเมื่อกี้ แล้วเวลาทาแป้งอะช่าง
ช่างเชื่อใจไม่ได้
ถ้าทามันจะหายปะ
ไม่หาย
ว่าไม่หายเท่าไหร่ละ
ต้องอาบน้ำอ่ะถึงจะหาย
ทาละไม
ต้องอาบน้ำมันถึงจะหายจริง กูเริ่มคันคอเหมือนกัน
ก็นั่นแหละ
แล้วคุณหายไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ผมนะเรียกตัวไป
ยังไม่ไปเหรอ
มัน
เริ่มทรมานทุกคน
ยืนไม่ค่อยอยู่แหละ ขึ้นก็บ่ได้
ไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวค่อยไป
ไม่ได้
ทำไม
มันกี่โมงแล้วน้อง
แล้วใครไปมั่งอ่ะ
หรือมึงจะอยู่อาบน้ำเดี๋ยวกูไป
คิดดีนะ
ขึ้นไปทำอะไร
ไม่รู้ว่าขึ้นจะหล่น
อ่ะทำไมยังไม่หล่นมา
โอ้โห
หล่นนะ
ใช่ดิ ไป ล้างเลยน้ำหวานนี่ อ่ะบุ๋ม
น่ากลัวด้วยครับ
ไม่กลัว เอาไปที่ไฟกันเลย ไม่ทำอะไรละ
ขึ้นมาทำอะไรอ่ะ ขึ้นมาทำอะไร ขึ้นอยู่ข้างล่าง
ไม่จะไปตะลนลนลน
โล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 
กันไกลเสียบตูดิตอนนี้สองลูกเลย มับ อันนี้ไม่ดี รังไม่มีน้ำหวานครับเอ้ยรังไม่มีตัวครับจะมีน้ำหวานให้เรา เอาไปกินได้ ไหนบุ๋มโชว์ดิ นี่ดูน้ำหวานนี่น้ำหวานยังเยอะเลย น้ำหวานเยอะนะครับแต่ตัวข้างล่างไม่มีแล้ว มันจะล้างแล้ว
กำลังจะล้าง
กำลังจะล้างครับแต่น้ำหวานเยอะมากเลยหมดโต๊ะ
พูดกับใครไม่เห็นหันหากล้องเลย
หวานเจี๊ยบ
ไปกลับบ้านได้ครับ
โอเคครับ